สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีการคำนวณสูตรหาค่าของ %Growth หรือ Growth Rate และการเซตค่าของตัวเลขให้เป็นสีแดงเมื่อมีค่าติดลบ รวมถึงการทำกราฟแท่ง แบบในตัวอย่างนี้กันนะคะ การหา %Growth คือเราอยากรู้อัตราการเติบโตของอะไร สมมติว่าในตัวอย่างนี้เป็นยอดขายในแต่ละเดือน เราอยากจะรู้ว่าปีนี้กับปีที่แล้วมีอัตราการเติบโตเท่าใด มาดูวิธีการกันนะคะ ก็คือเอาปีปัจจุบันลบปีก่อนหารด้วยปีก่อน ก็มาดูกันเลยนะคะใน Excel นี้ว่าใส่เท่ากับเพื่อเราจะใช้สูตร เอาปีปัจจุบัน วงเล็บ ปีปัจจุบัน ลบด้วยปีก่อนหรือปีที่แล้ว หารด้วยปีที่แล้ว หรือปีก่อน Enter ให้มาเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ดับเบิลคลิกลงมา สูตรมันก็จะ Copy ลงมา ตามนี้นะคะ และวิธีการเซตค่าตัวเลขที่ติดลบเหล่านี้ให้เป็นสีแดง เราก็มาที่คอลัมน์ D เลยค่ะ แล้วมาเลือกที่ Conditional Formatting คลิกลงมา และเลือกคำว่า New Row เลือกตัวที่ 2 ว่า Format Only Cell that Contain ตัวเซลล์ที่เรามาร์กไว้คือคอลัมน์ D เราอยากให้ค่าของที่ติดลบก็คือค่าน้อยกว่า 0 ให้ตัวเลขเป็นสีแดง เรามาคลิกที่ฟอนต์และให้ตัวเลขตัวหนังสือมันเป็นสีแดง กดโอเค แล้วกดโอเคอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ คือตอนนี้ค่าที่ติดลบในช่อง %Growth เนี่ยที่เป็นสีที่ติดลบเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้ว และเราสามารถใส่ได้หลาย ๆ เงื่อนไข ในเซลล์เดิมนี้นะคะ สมมุติว่าเนี่ยเดือนพฤษภา มันเป็น0เราอยากให้ตรงเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นสีเหลือง เราก็มาร์คคุมเซลล์ที่เราต้องการ แล้วมาที่ Conditional Formatting อีกรอบหนึ่ง มาที่คำว่า New Row และเลือก Format ตัวที่ 2 แล้วเลือกตัวที่ 2 Format Only Cell that contain เซลล์ที่เรา mark ไว้เนี่ย เราอยากให้ค่าที่เท่ากับ 0 เป็นสีเหลือง แล้วก็ใส่ไป แล้วก็มาที่ Fill เลือกสีเหลืองลงไปแล้วกดโอเค ก็คือให้ทั้งเซลล์เนี้ยเป็นสีเหลือง กดโอเค จะเห็นว่าเดือนพฤษภาตรงนี้เป็น0จะเป็นสีเหลืองแล้ว ถ้าเกิดเราอยาก test ว่าถ้าเกิดตัวเลขเปลี่ยน หรือสมมุติว่าตัวค่าอื่นเปลี่ยนไปเนี่ย ตัวเงื่อนไขจะตามมาไหม สมมุติเราเปลี่ยนเดือนตุลาให้เป็น 330 เท่ากัน นี่ค่ะ มันก็จะกลายเป็น0ตัวเลขก็ มันก็ทั้งเซลล์นี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองที่เราเซตไว้ แล้วเราเปลี่ยนกลับมาเลขเดิม มันติดลบก็จะเป็นสีแดงเหมือนเดิม ค่ะ ต่อไปเรามาทำกราฟกันนะคะ ก็คือเรา mark ข้อมูลทั้งหมด และเลือกที่คำว่า insert และเลือกกราฟแท่งที่เราต้องการ เราเลือกเป็น 2D แบบนี้นะคะ ใครและรูปแบบหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เราอยากได้แบบตัวอย่างที่เราโชว์แบบข้างต้นเราก็ปรับเปลี่ยนก็คือมาที่ตัวกรอง เราจะโชว์แค่ %Growth เพราะเมื่อกี้เราเลือกมาหมดเลย เราก็ติ๊กคอลัมน์ที่เราไม่ต้องการออก เราเหลือแต่ตัว %Growth อย่างเดียว แล้วเลือกกด Apply ข้างล่าง อันนี้ก็คือ Graph ที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราจะมาเซตให้หน้าตามันเหมือน Graph ที่เราโชว์ครั้งแรก ก็คืออันไหนที่เราไม่ต้องการก็สามารถลบออกได้เลย อย่างเปอร์เซ็นต์ข้างล่างเนี่ยเราไม่ต้องการก็ลบคลิกแล้วก็กด delete ได้เลยค่ะ และอยากให้ตัวเดือนเนี่ยมันมาอยู่ด้านล่างของ Graph แล้วก็คลิกที่ตัวเดือน คลิกขวา แล้วเลือกคำว่า format axis มันก็จะมาโชว์ format axis เป็นเครื่องมือข้างๆนี้ และเลือกลงมาที่คำว่า label และเลือกตรง Label Position เนี่ยค่ะ ให้มันโชว์ว่า Row ให้มันโชว์อยู่ข้างล่าง ตามนี้นะคะ และเรามาคลิกที่ตัวแท่งชาร์ต เราอยากให้ค่าติดลบเป็นสีแดง และค่าที่ไม่ติดลบเป็นสีเขียว ก็เรามาที่ตัวคำว่า fill and line และคลิกมาที่ แล้วมาคลิกคำว่า invert if negative คลิกติ๊กถูกลงมา และสี เราอยากให้เป็นสีเขียว ตัวบวกให้เป็นสีเขียว เนี่ยตัวบวกเป็นสีเขียวแล้ว และอีกตัวหนึ่งมันจะขึ้นมา มันจะโชว์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ให้เราติ๊กเป็นสีแดง เห็นไหมคะว่าตัวแท่งที่มันติดลบก็จะกลายเป็นสีแดง เราสามารถย่อขยาย Graph ได้นะคะ โดยเอาเมาส์มาคลิกที่มุมด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ ให้มันเป็นเครื่องหมายอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดลากขยาย จะได้ดูชัดขึ้น ให้เรามาเลือกที่แท่ง Graph เพราะรู้สึกมันเพียวหรือผอมไป และคลิกมาที่ตัว Graph ตรงนี้นะคะ แล้วเลือกคำว่า Graph Width Graph Width ก็คือความกว้างของช่องเนี่ย อันนี้มัน 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ให้เราลดเหลือสัก 85% เห็นไหมคะ Graph มันก็จะอ้วนขึ้น และเราก็จะได้ดูง่ายขึ้นด้วย สี Graph นี่ก็จะเปลี่ยนได้ตามข้อมูล สมมุติว่าเราอยากให้ เราลองเพิ่มมาเป็นสักตรงนี้ 400 ค่ามันเป็นบวกแล้ว แล้ว Graph ก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเป็นสีเขียว ก็คือแกนบวก มันก็จะปรับเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติ และเราสามารถมาคลิกปรับตัวอักษรตรงนี้ได้ ตรงแกนตัวอักษรนี้ได้ ถ้าเกิดตัวมันเล็กไปนะคะ เราก็สามารถไปเลือกให้มันเป็นโบ ตรงนี้ก็จะหนาขึ้นแล้ว และก็ขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้น หรือพอใหญ่ขึ้นแล้วเราไม่อยากให้โบก็เอาออก ตัวหนังสือมันเอนไม่ชอบแล้วอยากให้มันก็มาปรับที่ตัวนี้ นี่ค่ะสัญลักษณ์ตัวเนี้ย orientation และเราเลือก ตัวอักษรให้เป็น rotate text up เนี่ยค่ะ มันก็จะมาเป็น ตัวตั้งตรงแบบนี้ ถ้าเกิดอยากชอบเหมือนเดิมก็ไปปรับที่เดิม ให้มันเป็นตัว angle ตัวนี้ ก็จะเอียงเหมือนเดิม ก็คือง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่า อยากจะเปลี่ยน background ของ Graph ให้มัน ตอนนี้มันเป็นสีขาว เราอยากให้มันใสทะลุ เราก็มาคลิกที่ Graph และ เลือกตรง fill เนี่ยค่ะ ว่า ให้เป็น no fill เห็นไหมคะ Graph ก็จะใสทะลุไปข้างหลัง ทีนี้พอเรามองยากขึ้น เราก็มาเปลี่ยนเอาเส้น grid line ออก ก็คือ มาที่ view เลือกคำว่า grid line ติ๊กออก เห็นไหมคะเส้น Excel ก็จะหายไปแล้ว ทีนี้ Graph เราก็จะได้ดูได้ง่ายขึ้น สบายตาขึ้น แล้วก็ถ้าเกิด เนี่ยค่ะ ก็คือวิธีการเซต Graph ง่ายๆ แบบนี้นะคะ เราไปฝึกเล่นกันดูนะคะ แล้วเราสามารถเปลี่ยน Graph ได้ ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ Graph แท่งแบบนี้ เราก็คลิกขวาเลือก Change Chart Type ก็จะมี Graph ให้เลือก เราอยากได้ Graph แบบไหน เป็นแนวไหน เลือกเล่นได้เลยค่ะ กดเลือกเล่นได้เลย จะเป็น3มิติก็ได้ เลือกเล่นได้เลย ตามที่ ทุกคนต้องการเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราลองมาเทียบกันดูกับ Graph ตัวอย่างข้างต้นว่าเหมือนเดิมไหม ก็คือข้างต้นเราโชว์เป็น แบบนี้ สีเขียวอาจจะไม่เหมือนกัน เราสามารถปรับสีให้เหมือนกันได้ ก็คลิกมาที่แท่ง Graph นี้ และเลือก ตัว Fill and Line และมาเลือกสี ให้เป็นสีเขียว เหมือนอันนั้นก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกับไฟล์ตัวอย่างเราแหละ นี่ค่ะ ข้อมูลอาจเปลี่ยนหน่อยเพราะเมื่อกี้เราไปเปลี่ยนเป็น July ให้ตรงนี้มันเป็นบวก เราเปลี่ยนเล่นเลขตัวนี้ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเพื่อดูว่า คำสั่งที่เราใช้ พอเราเปลี่ยนตัวเลขแล้ว ค่าที่เราตั้งไว้มันเปลี่ยนตามหรือไม่ ลองเล่นได้นะคะ ค่ะ ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ